ก็จะมาดูสามล้อนะเจ๊นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือจะมาแจ้งสามล้อว่ามีกี่รุ่นนะครับมีรุ่นไหนบ้างนะ
อ่า ใช่ค่ะ สามล้อเรามีรุ่นไหนบ้างเนาะเริ่มต้นนะคะ
ร้านอิฟ
เริ่มต้นจากคันน้อยตัวนี้เลยนะคะ
คันเล็กนะครับ
ตัวนี้แบตแค่3ก้อนนะคะ 3ก้อน
ครับผม
เผื่อลูกค้าอยากได้คันเล็กๆ คันเล็กๆแบบนี้ค่ะเนาะเผื่อลูกค้าอยากได้คันเล็กๆแบบนี้
อ๋อสำหรับน้องๆหนูๆน่ารักน่ารักเลยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ เผื่ออยากได้คันเล็กๆนะคะ แต่ คันเล็กๆตัวนี้ก็คือแบต 12 โวลต์ 3 ก้อนนะคะ บอกก่อนว่า 12 โวลต์ 3 ก้อนนะคะเหมาะสำหรับ
ครับผม
ลูกค้าที่ไม่มีพื้นที่อย่างเช่นลูกค้าในกรุงเทพที่เป็นทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะเหมาะค่ะ ก็คือ
รูปทรงไม่เถอะทะนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะ คันเล็กๆค่ะ คันเล็กๆ น่ารักค่ะ ล้อเขาแค่ 10 นิ้วค่ะล้อ 10 นิ้ว
อ๋อนี่ครับ
ถ้าเทียบกับคันใหญ่เนี่ย ถ้าเทียบกับคันใหญ่ คันใหญ่เขาจะล้อ
คือ ล้อใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้มัน
ตอนนี้ก็ล้อเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะตก 14 นิ้วเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนต่อไปเนาะคะ ต่อไปจะเป็น3ล้อเบาะสไลด์3ล้อรุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมรุ่นอมตะ <laughs> ที่ขายดีมากๆใช่ค่ะ
รุ่นแรกรุ่นอมตะเลยดีกว่านะครับ
ขายดีมากค่ะตัวนี้
คือมันใช้งานได้หลายๆอเนกประสงค์แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หน้าร้านนุชขายอยู่ 15,900 นะคะ หน้าร้าน 15,900 นะคะ แต่ถ้ารวมส่งเก็บเงินปลายทาง 17,900 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ปลายทางแบบโอนลดได้นะคะ แบบโอนก็จะลดได้นิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเนาะก็
นี่ก็เรียกว่ารุ่นขายดีดีกว่า
ใช่ค่ะ รุ่นขายดีเนาะ3ล้อเบาะสไลด์ ทีนี้3ล้อเนี่ยจะมีต่างกันยังไงเบาะสไลด์เนี่ยก็จะมีจะเป็นรุ่นตะแกรงนะคะ ตะแกรงอย่างนี้นะคะ
ตะแกรงด้านหลังนะครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือรุ่นตะแกรง
แล้วก็จะเป็นรุ่นกล่องค่ะ รุ่นกล่อง
อ๋อก็คือแตกต่างตรงนี้ใส่กล่องเก็บได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ แล้วถามว่ารุ่นนี้กับรุ่นนี้ต่างกันยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นจัมโบ้ที่เราเอามาขายแทนฟูยูนะคะ ดียังไงจัมโบ้ก็คือขี่ไม่กระชากเหมือนฟูยูนะคะ ขี่ไม่กระชากแล้วก็ เดี๋ยวจัมโบ้จะแพงกว่าตัว 15,900 ปกตินิดนึงนะคะ
ตัวนี้การออกตัวอาจจะพุ่งสักหน่อย
เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเดี๋ยวรีวิวราคาเห็นยังไงก็คือเราพูดให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าจัมโบ้จะราคาสูงกว่า ไลออนนะคะไลออน159รวมส่ง179ส่วนตัวนี้
โอ้
169รวมส่ง189นะคะ รวมส่งแล้วก็นี่ต่างกันยังไงตัวนี้เขากดด้วยมือค่ะ นี่
อ๋อ
เนี่ยไปละเนี่ยไปละ
หมายถึงว่าเลื่อนตรงนี้ก็สามารถเลื่อนด้วยมือนะครับ โดยไม่ต้องเหยียบ
ไม่ต้องเหยียบค่ะเนี่ย
ตัวนี้ต้องใช้วิธีเหยียบ
ใช่ใช่เนี่ยเลื่อนมือได้เลยเห็นไหมคะเลื่อนมือได้เลยมันก็จะเข้ามานะคะ
ตัวนี้เลื่อนนะครับ
นี่ก็จะเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมก็จะเข้ามา ไม่ต้องลงไปเหยียบ
ครับผม
ไม่ต้องลงไปเหยียบค่ะ
คือใช้มือบังคับได้
ใช่ค่ะ เลื่อนมือได้เลย ปกติ 1,099 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวเนี้ยปกติ 1,099 รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตอนนี้นุชขายให้อยู่ที่ 18,900 รวมส่งเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็น
ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
แตกต่างกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ แตกต่างกันตรงที่ว่าเขาเป็นตัว สไลด์ด้วยมือ นะคะสไลด์ด้วยมือแล้วแบตเตอรี่นุชก็ให้เป็น20แอมป์นะคะไม่ใช่12แอมป์แบบร้านทั่วไปนะคะ ร้านตามร้านค้าทั่วไปร้านอื่นถามดีๆนะคะว่าเขาให้เป็น12แอมป์หรือ20แอมป์เนาะเพราะบางร้านบางทีคุยกันเรียบร้อยแต่ไม่คุยเรื่องแบตกันเขาอาจจะให้20แอมป์เราได้เอ้ย12แอมป์เราได้นะคะ
ครับผม 12 แอมป์นะครับ
เพราะว่าราคาต่างกันเป็นพันเลยนะคะ12แอมป์กับ20แอมป์สีก็จะมีหลายสีให้เลือกค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีสีแบบนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีสีพื้นมีสีพื้นแบบนี้เลยแต่เป็นสีพื้นนะคะสีพื้นสีนั้นนะคะเนี่ยสีฟ้าสีเดียวก็มีหรือสีแดงสีเดียวก็มีค่ะ
ผมก็
หรือสีเขียวสีเดียวก็มีนะคะตัวนี้ค่ะขี่ไม่กระชากขี่ดีค่ะแล้วอีกอย่างเป็นสไลด์มือใช้งานง่ายค่ะใช้งานง่ายไม่ต้องเหยียบก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องลงไปเหยียบเพราะว่าถ้าตัวนั้นต้องลงไปเหยียบแต่ถ้าตัวนี้ก็คือเรานั่งอยู่เราสไลด์ได้เลย ค่ะ แล้วต่อไปจะเป็น แบบหลังคาเนาะ นะคะ หลังคาตัวนี้ ทำไมเนี่ยเราจะเขียนว่ามีหลังคาแยกขายเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าหลังคาตัวนี้นะคะสามารถซื้อไปใส่กับลูกค้าที่มี3ล้ออยู่แล้วได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าลูกค้าที่ซื้อแล้วก็สามารถซื้อไปเสริมได้
มันเป็น option ค่ะ ใช่ค่ะเป็น option นะคะหลังคาตัวนี้เป็น option ค่ะเป็น option เนี่ยลูกค้าถ้าลูกค้าไฟด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็โครงด้านหลังเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าซื้อ หลังคาตัวนี้ได้เลย
โอ้
ค่ะ แต่ถ้ารุ่นลูกค้ามีไฟบนบังโคลนมีไฟบนบังโคลนนะคะรุ่นนั้นใส่ได้แต่มันจะไม่สวยนะคะใส่ได้ไหมใส่ได้แต่จะไม่สวยมันจะ อย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แปลงเป็นกระบะได้เนี่ยค่ะ3ล้อที่ร้านเราก็จะมี3ล้อเบาะสไลด์3ล้อ2ตอนแปลงเป็นกระบะได้3ล้อมีหลังคาแบบเป็น option นะคะ ค่ะ นะคะ หรือจะมีอีกรุ่นหนึ่งละ3ล้อแบบหลังคาจากโรงงาน
นี่สามล้อคือหลังคาใส่มาจากโรงงานเลย
เราต้องเรียก3ล้อ2ตอนใส่หลังคามาจากโรงงานเลยค่ะเรียกกันอย่างนี้เนาะ
ติดตรงนี้สิ หลังเขาดิกลางหม้อหัก เดี๋ยวแผงร้านเขาหักเนี่ยครับ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ สามล้อสองตอนแบบหลังคามาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยนะเจ๊คือ
ถ้าลูกค้าโทรมาก็บอกว่า3ล้อ2ตอนเป็นหลังที่เป็นหลังคามาจากโรงงาน
มีกระจกมีอะไรให้เรียบร้อยนะ
หรือ S7 ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะเรียกว่า S7 ก็ได้นะคะ S7
S7 นะครับ
S7 ก็ได้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ
ตัวนี้ราคารวมส่ง อยู่ที่นะคะ 37,900 รวมส่งต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ใหญ่ขนาดนี้ก็เราก็ส่งใช่ไหมเจ๊
รวมส่งต่างจังหวัด ส่งค่ะส่งค่ะตัวนี้ค่าส่งค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะถ้ามาซื้อหน้าร้านก็ไม่ถึงค่ะจะถูกกว่านั้นเยอะค่ะ
ครับผมอันนี้คือรวมส่งนะครับ
ค่ะค่ะ รวมส่ง 379 นะคะ
นี่ก็เป็น 3 ล้อมีหลังคาจากโรงงานนะครับมีกระจกมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
เพราะว่าตัวนี้ราคาหน้าร้านอยู่ประมาณ 33,000 เองค่ะนะคะ
ครับ
33,000 ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านได้เลยค่ะ
ครับผม
มาซื้อหน้าร้านได้เลยสีก็จะมีสีเขียวสีส้มสีแดง สีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินค่ะ ค่ะตัวนี้ ถ้าท่านใดที่ต้องการจะซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้เนาะปีใหม่แล้วก็มาซื้อกันได้เลยค่ะปีใหม่
ก็เปิดทุกวันนะครับเจ๊
ค่ะ ตัวนี้3ล้อหลังคามาจากโรงงานหรือ S7 นะคะค่ะวันนี้ก็ วิ่งได้40โล ระยะทาง40โลนะคะแล้วก็ รับน้ำหนักได้ประมาณ200 250โลประมาณนี้ค่ะลูกค้าค่ะ ก็สรุปสาระสำคัญวันนี้ก็อ๋อลืมตัวนี้เลยลืมตัวนี้เลย
อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับตัวสุดท้าย
ตัวนี้ตัวสุดท้ายลืมเลยค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวเอ๊ะถ่ายแล้วแวบๆเห็นแวบๆแต่ไม่เห็นพูดถึง
ตัวนี้ก็เน้น ตัวนี้ก็เน้นการบรรทุก
<laughs> ใช่ค่ะตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ปรับเป็นที่นั่งได้และบรรทุกได้ค่ะบรรทุกได้
แล้วก็ใส่ของไปตลาด
จ้ะ
นัดอะไรได้เลยนะเนี่ย
ตัวนี้นุชจะเรียกว่า3ล้อกระบะนะคะ3 ล้อกระบะใหญ่
นะครับสามล้อกระบะใหญ่นะครับ
3ล้อกระบะใหญ่ค่ะ
ครับโครงสร้างแข็งแรงแล้วเนี่ย
ตัวนี้หรือถ้าโทรมาหานุชก็เรียกว่า F4 ก็ได้ค่ะเผื่อจะได้คุยกันเข้าใจเนาะ F4 นุชจะได้ส่งสีส่งอะไรให้ดูนะคะ
ผมนี่นะครับ
เดี๋ยวยังไงนุชฝากไลน์ร้านไว้นิดนึงนะคะฝากไลน์ร้านเนาะเดี๋ยวยังไงให้พี่พศขึ้นหน้า
ได้ครับเจ๊
YouTube ไว้นะคะก็คือตอนนี้ ID นุชเต็มเนาะไลน์ส่วนตัวเต็มตอนนี้นุชเปลี่ยนเป็นID Official นะคะจะเป็นแอดนำหน้าด้วยแอดนะคะ324 EWMLL ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะ
แอด 324 EWMLL หรือเพจร้านนะคะคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเซียรังสิตค่ะคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเซียรังสิตค่ะ
ครับผม ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ